ขอบารมีหลวงตานี่ละสาธุ
เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเลย อันนี้เขาให้เอาไปออกข่าวครับ
จ้ะฮอตคักเนาะหลวงตา
เออ
หลวงตาก็ได้ใส่ชื่อว่าหยังก่อนหลวงตาสิ้นคิด
หลวงตาสิ้นคิดนะครับ
ค่ะคือคำว่าสิ้นคิดค่ะ
บ่ครูบาอาจารย์ให้เฮาด่าเฮาซื่อ
ครับ
โอ้พระองค์นี้
ที่มาของคำว่าสิ้นคิดนะคะหลวงตา
เฮาบ่ปากคน
ครับอันนี้เป็นทางลงไปที่ กุฏิของหลวงตานะครับ แต่เหมือนญาติโยมบอกว่าหลวงตาจะรับแขกอีกบ่าย 2 โมง เดี๋ยวเราจะรอนะครับ ให้ชมทางไปก่อนนะครับ อาจจะมีโอกาสได้กราบหลวงตานะครับ หลวงตาอยู่วัดวันนี้นะครับ ครับวันนี้โอกาสดี มากๆเลยนะครับวันนี้มาที่วัด ป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ หลวงพ่อสินทรัพย์หลวงปู่สินทรัพย์ หลวงตาสิ้นคิดนะครับ อันนี้ ในศาลาใหญ่นะครับ หัวใจของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอครับหลวงตาบอกอย่างนั้นนะครับ โลกยังคงปกติ ใจเรานั้นต่างหากที่ไม่ปกตินะครับ หลวงตาบอกว่ามีแต่คนโง่ที่คิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบ และไม่เคยผิดพลาดอะไรนะครับ หลวงตายังบอกอีกว่า จงทำตนเป็นคนโง่ที่รู้จักจิตตน อย่าเป็นคนฉลาด ที่หลงผิดคิดว่า ตนรู้จักกว่าใครนะครับ อันนี้ภายในศาลาใหญ่มากเลยนะครับ ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ หลวงตายังบอกว่า เมื่อใดที่คิดว่าพ้นทุกข์ได้เมื่อนั้นยังพ้นทุกข์ได้ไม่จริงนะครับ ทุกท่านครับเป็นคำสอนที่ สุดยอดนะครับ ผมอ่านไปก็รู้สึกว่าสุดยอดทุกท่านเห็นเป็นแบบไหนนะครับ หลวงตาบอกอยู่ว่า นักสู้ ที่แท้จริงนั้นคือสู้กับใจตนเองนะครับ หลายท่านอาจจะเห็นหลวงตาในโซเชียลนะครับ ในช่อง YouTube นะครับนี่คือวัดของท่านศาลาใหญ่ของท่านนะครับหลวงตาสิ้นคิดนะครับ หลวงตายังบอกอยู่ว่าไม่มีสิ่งใดคุ้มครองเราได้นอกจากสตินะครับทุกท่าน วันนี้ช่องครูรัตวดีได้มีโอกาสเข้ามาที่วัดหลวงตานะครับ อันนี้เป็นศาลา ใหญ่เลยนะครับ กว้างใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบพระนะครับ เป็นพระพุทธรูป สีขาวนะครับ ทุกท่าน ครูรัตวดีหันหน้ามาหน่อย ช่องศิลปินมักมวนหันหน้ามาหน่อยครับ วันนี้เรามีโอกาสเข้ามาที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ หลวงตาสินทรัพย์นะครับ เรามากราบพระพุทธรูปในศาลาใหญ่กันนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวผมจะพามาดู นอกหน้าต่างนี้นะครับ ทุกท่านดูนะครับ สวยงามจริงๆ จะมองเห็น ผืนน้ำของเขื่อนสิรินธรนะครับ ทุกท่านครับมองออกไปทางนอกหน้าต่าง สวยงามจริงๆนะครับ จากศาลาใหญ่แห่งนี้นะครับ เราจะเห็นผืนป่าผืนน้ำนะครับ ของเขื่อนสิรินธรครับทุกท่าน สวยจริงๆ อันนี้เป็นทางขึ้นมานะครับ ทางขึ้นมาศาลาใหญ่นะครับ มองลงไปนะครับ สวยจริงๆครับ เดี๋ยวให้ชมวิวเต็มอิ่มเลยนะครับ ครับช่องครูรัตวดีจะให้ทุกท่านชมภายในศาลาใหญ่แห่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างๆก็จะเป็นศาลาเหล็กธรรมดานี่แหละ แต่ว่า ฝั่งซ้ายเป็นภาพพุทธประวัตินะครับ แล้วก็มีรูป พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ พระอาจารย์เสานะครับ พระ อาจารย์มั่นนะครับ ทุกท่าน แล้วก็ภาพพุทธประวัตินะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ จะเป็นรูปของหลวงตานะครับ ทุกท่าน แล้วก็คำสอนของหลวงตาในยุคปัจจุบันนะครับ ได้ตามที่ได้เล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับ ทุกท่าน